เติ้งตุ้ยหนุ่ยจังวะ
สวัสดีครับ ผมโจลอตโซ วันนี้ผมก็มาอยู่กันที่สนาม Blackhole Airsoft Field ซึ่งทางสนามก็ได้มีการปรับ
เหนื่อยว่ะ
line up ใหม่ แล้ววันนี้ผมก็มาเจ้าตัว hi-capa 5.1 ของผมเองเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆเอ้ยสดๆร้อนๆสิ
ก็ไม่น้อยนะ ไม่ น้อยนะพี่
จะรอดหรือไม่รอดไปชมกันครับ
It was at this moment he knew. He fucked up.
โอ้ยไอ้ยี่โคตรเนียนเลย Sorry
เล็งซับดิบดีที่ไหนได้ไม่ใช่ขาคนคือผ้าแต่ถึงจะเล็งดีแค่ไหนเขาก็ไม่หันมาสนใจเราหรอก
นึกว่าขาคน พี่บียอมแพ้เถอะผมเยอะกว่า ยอมแพ้เถอะพี่ รู้สึกอะไรในรูพี่ ไม่ไหวเว้ย ไปไหนดีพี่ ไปซ้ายไหมหรือขวาดี ซ้ายแล้วกันเนาะ สบาย โคตรงงเลย โอ้ย โอ้ย อ๋อยัง ต้าจะสีอะไรอ่ะ
สีแดง
เออไปเราอยู่ด้วยกัน
จะเหรอ
ผมไม่อยากจะโม้คุณต้ารู้เปล่า
ฮะ
ว่าเราอ่ะ ไม่เคยชนะเลย
นี่หน้ากากใหม่ปะเนี่ย
ฮะ
หน้ากากใหม่
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ปกติโจจะใช้อันที่มันเป็น
ใช่ FFA
ไอ
ใช่ใช่ใช่
ของ VR ฮะ
ใช่ นี่ได้มาใหม่ก็โอเคขึ้นเยอะ เพราะเคย
นี่คือได i4 เหรอหรือ i5
อันนี้ FMA
ฮะ
จริง FMA
เอาเหรอ
จริง
เฮ้ย
ตัว F5 ตัวใหม่เลย
นั่นเหรอ
มันคือ
หลังจากที่ได้เล่นปืนตัวเองไปแล้วเราก็มาลองเล่นปืนพี่อาร์มกันดีกว่าของพี่อาร์มจะเป็นปืน hi-capa
โคตรขายปืนพี่อาร์ม
4.3 สีเงินนี่ครับผมที่ทำการ
ขายจัดขายจัด
fitting อะไรเรียบร้อยแล้วเราจะดูกันว่าเจ้าปืนตัวนี้เป็นยังไงกันบ้าง
แล้วถ้ามีคนคอมเมนต์ผมเขาบอกให้ประกอบให้พี่ทำให้ไหม
น้ำเนี่ย
นี่
รับสิ่งเลยทำให้ก๊อฟเลย
พี่สุดยอดอ่ะ
เข้ามาเหรอ เข้ามา อ๋อ ใครโหดยื่น AW ให้เขาเอาไปเล่น สะพานข้อมือกันทุกคน
นัดแรกไม่โดนนัดต่อไปก็ไม่โดนอีก
มีฉีดโคตรแรงเลย
โยกหัว
โอ้ พี่ไม่ต้องกลัวเลย
ยับเลยสีแดงหาสิโอ้โหเอาตัวไม่รอดอ่ะ
เหลือเมื่อกี้เหรอ
โอ้โหไม่ถามผมพี่เจ๋ง
โคตรเหนื่อย
เป็นพายุเลยพี่เนาะ
โดนแล้วโดนแล้ว ซ้ายตรงนี้ตรงนี้ในห้องในห้อง โดนโทษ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  ไม่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโทษครับพี่บอส ไอ้เม่ไม่ เนี่ย โดน
Kimi no torikoにな
ไม่เบิ้ล ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับลุยเลยลุยเลย พวกเดียวกันพวกเดียวกัน ต่อเลยต่อเลย โอ้โหนั่งเป็นบอยแบนด์เลย เมื่อไหร่พี่อาร์มจะเอาลูกมาเล่นนะพี่ เดี๋ยวก่อนนี่คือรอโตวันนี้ ไม่ห้ามแต่เน้นหนับหนุน เอ้ย what's up จิตเตอร์นี่พี่เอง เขาอยู่ซ้ายหมดเลยว่ะจิตเตอร์ โดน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  โอเคแน่นอน จิตเตอร์ไปวิ่งเลย เตอร์วิ่งเลยมือเดียว นี่โคตรเท่เลยแต่เดินมือเดียว โอ้โห
ระหว่างที่ผมเล่นอยู่ตัวกล้องของผมก็
โดนโดน
overheat แล้วก็ตัดไปจนผมก็ไม่รู้เรื่องว่าตัดไปตอนไหน เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะหาวิธีแก้เพื่อไม่ให้กล้องตัวนี้ overheat เนาะชอบคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กด
ถ้า
subscribe ให้ด้วยนะครับ